ครับก็สวัสดีอีก วันหนึ่งนะก็เป็น เรื่องที่ห้าสำหรับ ความรู้เรื่องในช่วงออนไลน์ นะครับช่วงของโควิดนะครับสำหรับวันนี้ ครูก็จะมาสอนต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับในหน่วยที่หนึ่ง นะครับเรื่องของความสำคัญของพุทธศาสนาและก็พุทธประวัติวันนี้จะเป็นเรื่องของสรุปพุทธประวัติซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดหัวเรื่องด้วยกัน นะตามหนังสือนะครับก็ขอให้นักเรียนเตรียมหนังสือให้พร้อมเพราะว่าเดี๋ยว นะครับวันนี้เราจะมีงานทำมีการบ้านนะครับแต่วันนี้ยังไม่มีเฉลยนะครับมีการบ้านให้ทำ นะครับสามสามเรื่องด้วยกันครับเรื่องราวของพุทธประวัตินั้นสรุป ได้ดังต่อไปนี้ครับ ครับความเดิมตอนที่แล้วนะฮะในหน่วยที่หนึ่งนะเรื่องของความสำคัญเราก็เรียนผ่านไปแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดต่อในเรื่องของพุทธประวัติ นะครับคือประวัติคร่าวๆของพุทธเจ้าที่มีด้วยกันเจ็ดเรื่องตามที่บอกแล้วนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับเราจะมาสรุปพุทธประวัติกันว่าพุทธประวัตินั้นพุทธเจ้าเป็นใครมาจากไหน นะครับ สถานะเดิมนะครับของ พุทธเจ้านั้นนะครับเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุโธทนะกับพระนางสิริมหามายานะครับแห่งศากยวงศ์นะครับเมืองกบิลพัส นะครับ แคว้นสักกะนะครับซึ่งตั้งอยู่ในชมพูทวีปนะครับทางตอนเหนือ ซึ่งมีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ พระองค์นั้นได้สำเร็จการศึกษาในด้านศิลปวิทยาและวิทยาการอื่นๆหลายอย่าง ประเภท หลายๆประเภทด้วยกันนะครับ ต่อจากนั้นแล้ว นะครับพระองค์ก็ได้ ไหมครับ อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงยโสธราหรือพระนางพิมพา นะครับเมื่อพระชนมายุได้สิบหกพรรษามีพระราชโอรสหนึ่งพระองค์ มีพระนามว่าลาหุน นะครับเสร็จแล้วพระองค์ก็เสด็จออกผนวดเพื่อแสวงหาทางดับทุกข์ซึ่งต่อมาพระองค์ก็ได้พบกับเทวทูตทั้งสี่ นะครับก็คือไล่ให้ถูกนะครับคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะ นะครับ พระองค์ทรงเห็นว่าความแก่ความเจ็บความตาย นะครับมันเป็นเขาเรียกว่าภัยอันใหญ่หลวงของชีวิตของสัตว์โลก นะครับพระองค์ก็เลยเสด็จออกผนวด นะครับซึ่งถือว่าเป็นทางออกที่ดีก็จะทำให้พ้นจากความทุกข์นะที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันครับพระองค์ก็ทรงทราบข่าวว่าพระราชโอรสประสูติ นะก็มีความคิดว่าความ แก่ความเจ็บความตายของมนุษย์คนเราเนี่ย นะมันเป็นทางที่ที่น่าเบื่อหน่าย นะครับก็เลยตัดสินใจออกผนวด เมื่อออกผนวดไปแล้วนะครับ นะอันนี้ครูจะไม่เล่ารายละเอียดนะครับเพราะเนื่องจากว่าพวกเรานั้นเรียนตอนป ห้า มาแล้วครูสอนไปแล้ว นะครับหลังจากที่ออกผนวดแล้วก็ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็ตรัสรู้ครับ ลงตรัสรู้โดยพระองค์นั้น เสด็จมุ่งหน้าไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคมทรงเห็นว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่เหมาะสม นะครับและก็ได้บำเพ็ญทุกขกริยาคือการทรมานร่างกายด้วยกันห้าประการนะครับเป็นการทรมานตนเองให้ลำบากนะครับแต่ทำยังไงก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถบรรลุเป็นสัมมาสัมโพธิญาณ นะครับจนในที่สุดพระองค์ก็เลิกนะครับการบำเพ็ญทุกขกริยาหันมาบำเพ็ญเพียรทางจิตก็คือการเจริญสมาธิภาวนา นะครับ เอ่อเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ทรงประกาศศาสนา นะครับเป็นระยะเวลาถึงสี่สิบห้าปี ใต้ต้นโพนะครับริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา นะครับ ก็มีผู้จิตศรัทธาเลื่อมใสจำนวนมาก นะบางคนก็ออกบวชนะครับแล้วก็ พูดง่ายๆว่า สาวกบางคนนะก็แสดงตนเป็นพุทธมามกะก็คือยอมรับนับถือในพุทธศาสนา นะครับหลังจากที่พระองค์ได้เผยแผ่พุทธศาสนาเป็นเวลาสี่สิบห้าปีนะครับพระวรกายพระองค์ท่านก็ ก็เริ่มชราภาพลงนะครับพระองค์ก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน เมื่อขึ้นห้าค่ำ นะครับวันขึ้นห้าค่ำเดือนหกณวัดโนทยานเขตเมืองกุสินาราแขวนมัลละซึ่งรวมอายุได้แปดสิบพรรษา วันนี้เราจะมาดูทีละ ลำดับขั้นตอนนะครับว่าหลังจากที่พระองค์ ได้ ก็เรียกว่า มีการตรัสรู้แล้วเผยแผ่ศาสนาแล้วจนทั้งถึงวาระที่ใกล้จะปรินิพพานมีอะไรเกิดขึ้น การปลงอายุสังขารครับ เอ่อเพราะพรรษาที่สี่สิบห้าเนี่ยเป็นพรรษาสุดท้ายของพระพุทธเจ้านะครับในการประกาศธรรมพรรษานี้ถือว่าพระองค์นั้นประทับอยู่ที่หมู่บ้านเวลุคามนะเขตไพลีสารเมืองหลวงของรัฐวัชชี ภายในพรรษานั้นพระองค์ประชวรอย่างหนักจนเกือบจะเสด็จปรินิพพาน นะเนื่องจากระยะเวลาที่ คือพูดง่ายว่าออกเผยแผ่ศาสนาหลังจากตรัสรู้แล้วเป็นเวลาสี่สิบสี่ปีที่ผ่านมาพระองค์มิได้นิ่งนอนใจหรือเฉยทรงเสด็จดำเนินไปจารึกในรัฐต่างๆเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาซึ่ง หนทางที่ไปมาของแต่ละรัฐนั้นก็ล้วนแต่ทุรกันดารจนให้พระวรกายของพระองค์นั้นบอบช้ำมากอีกทั้งบัดนี้เนี่ย พระชนมายุของพระองค์ก็ย่างเข้าสู่ปีที่แปดสิบแล้วซึ่งนับได้ว่าพระองค์นั้นชราภาพมาก นะแต่กระนั้นพระองค์ก็ยังดำรงอยู่ใต้ อธิกวาทขันติก็หมายความว่าอธิกวาทขันตินั้นก็เหมือนความอดทนอดกลั้น นะจนพระวรกายนะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เขาบอกว่าอยู่มาวันหนึ่งครับ พระอานนท์ นะ ก็ได้ก็เรียกว่าเป็นพุทธอุปถากผู้อุปถากก็คือผู้ดูแล นะผู้ดูแลหรือผู้รับใช้พระเจ้า นะซึ่งพระเจ้านั้นนะครับ ได้ประทับอยู่ที่พุทธอาสน์นะครับซึ่งปูลาดไว้ที่ร่มเงาแห่งหนึ่งในพระวิหารนะครับก็ได้เข้ามาเข้าเฝ้าถวายนมัสการและกราบทูลว่า เอ่อข้าแต่พระองค์เนี่ยได้เห็นความผาสุกแห่งพระผู้พระเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเนี่ยความอดกลั้นอดทนอะไรต่างๆของเจ้าเนี่ย ก็พระอานนท์ก็เห็นว่าโอ้เห็นว่าเป็นการที่ทุกข์ทรมานนะครับแล้วก็ได้เห็นแก่เขาเรียกว่า ประโยชน์ที่พุทธศาสนิกชนที่จะได้จนกระทั่งพระองค์นั้นน่ะก็คือพระเจ้าเนี่ยทรงประชวร นะครับพระอานนท์ก็คอยรู้สึกปวดและทรมานไปด้วยนะครับแม้ว่า ทิศศาสนนุสิทธิ์หรือว่าทิศน้อยทิศใหญ่นะต่างๆผู้คนต่างๆทั้งหลายก็ดูมืดมนไปแม้ทั้งหลักธรรมอะไรต่างๆนะ นะอันนั้นเป็นคำตรัส นะ ที่เกี่ยวข้องนะครับ เอ่อหลังจากนั้นแล้วนะครับ นะ ที่พระอานนท์ได้ บอก ถามกับพระพุทธเจ้าไปนะพระองค์ก็เลยตรัสตอบว่าดูก่อนอานนท์ภิกษุสงฆ์เนี่ยยังจะหวังอะไรในตถาคตตถาคตก็คือตัวพระองค์เองตัวพระเจ้าอีกละ ธรรมะที่ตถาคตแสดงแล้วทั้งปวงนั้นน่ะ แสดงโดยเปิดเผยไม่มี ภายนอกภายในหรือปิดบังนั่นเองไม่มีการปิดบังซ่อนเร้นเงื่อนงำอะไรต่างๆนะครับ หลักธรรมที่สำคัญในธรรมะใดๆเนี่ย นะซึ่งเป็นเรื่องที่ลี้ลับนะปกปิดซ่อนบังไว้ก็ก็จะ แสดงแต่สาวก นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องชั่วหรือดีอะไรต่างๆก็จะเก็บเอาไว้แสดงต่อนะเหล่าสาวกจนกระทั่งถึงอวสานกาลนะครับก็คือใกล้กับปรินิพพานนั่นเองนะครับนะ อันนั้นก็คือเรื่องราวที่ที่ พระพุทธเจ้านั้นได้ตรัสตอบกับพระอานนท์ไป นะครับ ครั้งนั้นครับพระอานนท์ก็เลยตรัสกับ อานนท์ว่าอานนท์เธอจงไปนั่งวิเวกสถานเจริญญาณสมาบัตินะครับโดยควรเถิดหมายความว่าขณะนั้นนะพระองค์เนี่ย นะใกล้ใกล้ถึงวาระที่จะปรินิพพานแล้วแล้วก็เกิดว่ามีพวกมารเนี่ยเข้ามาคือมาทวงทวงถามเหมือนกับครั้งแรกเลย นะครับเหมือนกับครั้งแรกที่เคยเล่าให้ฟัง นะเมื่อพระอานนท์ออกไปแล้วนะครับพวกมารนะฮะก็เข้ามาทูลให้พระองค์นั้นเสด็จ ดับขันธ์ปรินิพพานพระองค์ก็ทรงรับและก็ทรงกำหนดพระทัยจัก ปฏิปรินิพพานนะภายในอีกสามเดือนข้างหน้าซึ่งเราจะเรียกว่าการปลงอายุสังขาร เออทันใดนั้นก็เกิดความมหัศจรรย์บันดาลให้ แผ่นพระสุธาเนี่ย นะบนโลกเนี่ยอำนาจหวั่นไหวเลยนะพระอานนท์นั้นได้เห็นดังนั้นก็ตกใจครับก็เลยรีบมาเข้าเฝ้า พระเจ้าแล้วก็ทูลถามว่าเหตุที่เกิดแผ่นดินไหวนั้นเกิดจากอะไร นะครับพระเจ้าก็เลยตรัสว่าอานนท์เหตุที่เกิดขึ้นแปดประการนี้แหละ นะของแต่ละอย่างเนี่ยที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวก็มี ประการแรกเลยก็คือลมกำเริบนะครับเหมือนกับลมลมลมพายุเนอะพายุ ประการที่สองก็คือผู้มีฤทธิ์นะครับบันดาลให้มันเกิด นะครับประการที่สามก็คือพระโพธิสัตว์จุตินะครับจากสวรรค์เนี่ยลงสู่พระครรภ์นั่นเอง นะครับประการที่สี่นะเกิดจากพระโพธิสัตว์นะประสูติก็คือพระเจ้าประสูตินั่นเอง ประการที่ห้าก็เกิดจากพระตถาคตตรัสรู้ นะครับประการที่หกก็เกิดจากพระตถาคตนั้น นะครับแสดงธรรมเป็นครั้งแรกก็คือธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ประการที่เจ็ด พระตถาคตนั้นทรงปลงอายุสังขาร และก็ประการสุดท้ายครับพระตถาคตนั้นเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน นะครับนี่คือเหตุอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นทำให้แผ่นดินไหว นะครับ พระอานนท์ได้ฟังนั้นก็รีบถามทันทีว่าที่แผ่นดินไหวครั้งนี้ นั่นก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงจะปลงอายุสังขาร นะครับ ทรงจะปลงอายุสังขารใช่ไหมอ่าพระเจ้าก็เลยตอบว่า ใช่อีกสามเดือนข้างหน้านะพระองค์จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานอันนี้คือเรื่องของการปลงอายุสังขารตอนนี้เราไปดูเรื่องที่สามครับ ปัจฉิมสาวกคือสาวกองค์สุดท้ายใครครับเป็นสาวกองค์ท้ายปริพาชกครับก็คือนักนักบวชนอกศาสนานะครับเป็นชาวเมืองกุสินาราผู้หนึ่ง นะครับนะเป็นชาวกุสินานามว่าสุภัททะเนี่ยมาเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่ พระอานนท์ครับไม่ยอมครับเพราะว่าเนื่องจากขณะนั้นนะพระเจ้าทรงประชวรหรือป่วย ก็เลยไม่อยากให้รบกวน ก็เลยเป็น เรื่องถกเถียงกันระหว่างพระอานนท์กับ สุภัททะ ซึ่ง พระเจ้าเนี่ยปรากฏว่าได้ยินครับ ได้ยินก็เลยบอกอานนท์ให้สุภัททะเข้ามาเฝ้าเถอะนะครับ พระอานนท์ก็เลยต้องตามตามใจพระพุทธเจ้าก็เลยให้พระอานนท์พระพระสุภัททะเนี่ยเข้ามาเข้าเฝ้าเมื่อสุภัททะเข้าเฝ้าแล้วพระองค์ก็ ถามว่าสุภัททะมีเรื่องอะไร ที่จะสอบถามคือพระเจ้ารู้ครับว่าสุภัททะนั้นนะ มาเพื่อจุดประสงค์อะไรสุภัททะก็ถามเรื่องเกี่ยวกับปัญหาต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆนานานะครับอันนี้ครูขอ ลุงรัตตัดความเลยเพราะเวลาเราน้อย นะครับพระองค์ก็ทรงตอบปัญหาที่สุภัททะนั้นตอบถามมานะครับนะและหลังจากนั้นครับเมื่อเห็นว่าสุภัททะนั้นนะหมดคำถามพระองค์ก็เลยแสดงธรรมครับแก่สุภัททะ จนทำให้สุภัททะนั้นเกิดความเลื่อมใสศรัทธาครับจึงขอบวช นะจึงขอบวช นะพระเจ้าก็เลยสั่งให้พระอานนท์เนี่ยนะพาสุภัททะเนี่ยไปบวชนะครับนะพระอานนท์ก็กระทำตาม พระดำรัสนะของเขาเรียกว่าของพระเจ้านั่นเองซึ่งจัดได้ว่า สุภัททะเนี่ย นะครับเป็นปัจฉิมสาวกหรือเขาเรียกว่าเป็นสาวกองค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายของพุทธศาสนาที่พระเจ้านะทรงโปรดให้บวชก่อนที่จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน นะครับตอนนี้เราจะไปดูเรื่องที่สี่ครับการปรินิพพาน นะครับ เอ่อพระเจ้านะครับได้เสด็จไปโปรดสัตว์แสดงธรรมเทศนาตลอดระยะเวลาสี่ห้าปี นะครับแล้วก็ ทรงสดับแล้วก็คือทรงบอกว่าอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยจะปรินิพพานจึงได้ทรงปลงอายุสังขารคือบอกกล่าวไว้ล่วงหน้านะครับขณะนั้นพระองค์นั้นได้ประทับ จำพรรษาณเวรุคามใกล้เมืองเวสาลีนะแคว้นวัชชี โดยก่อนเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานหนึ่งวันเนี่ยพระองค์ได้ เสวยสูกรมัทวะ นะสูกรมัทวะก็คือเห็ดชนิดหนึ่งที่หมูชอบกินซึ่งสูกรมัทวะจริงๆแล้วมันมีความหมายหลายความหมายจะเป็นพวกเนื้อหมูก็ได้หรืออาหารชนิดหนึ่งที่ ปรุงเพื่ออะไรเพื่อรักษาโรคเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง นะครับอันนี้มันมันมันแปลได้หลายอย่างครับในในในความหมายตรงนี้เราก็รวบรวมมาให้ว่ามันเป็นเห็ดชนิดหนึ่ง นะที่หมูชอบกินนะครับ อาหารที่ที่นายฉันจุนทะเอามาถวายเนี่ย เมื่อพุทธเจ้าเสวยเข้าไปปั๊บก็เกิดอาพาธหนัก นะก็ทำให้ พระอานนท์เนี่ยโกรธโกรธใน จุนทะไปอย่างมาก นะครับนะโกรธมากพระองค์ก็เลยตรัสว่า การบิณฑบาตเนี่ยมันมีอานิสงส์ที่สำคัญอยู่สองประการก็คือเมื่อตถาคตเนี่ยก็คือเสวยบิณฑบาตแล้วตรัสรู้และก็ปรินิพพานก็คือหมายความว่าการบิณฑบาตเนี่ยของพระองค์เนี่ยทำให้พระองค์นั้นตรัสรู้และนิพพานแล้วก็มีนำบัต มีดำรัสว่าดูก่อนอานนท์ธรรมะและวินัยอันเป็นที่เราแสดงแล้วบัญญัติแก่เธอนะครับทั้งหลายเนี่ยธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายเมื่อเราล่วงลับไปแล้วอานนท์อย่าเลยเธออย่าโศกเศร้าเสียใจอย่าร่ำไห้ไปเลยเราเคยบอกไว้แล้วไม่ใช่หรือว่าสังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยง จะหาความเที่ยงจากสังขารนี้ได้ที่ไหนทุกอย่างที่เกิดมาแล้วนั้นล้วนต้องแปรปรวน นะและแตกดับทำลายสลายสิ้นเช่นเดียวกับเช่นเดียวกันทั้งหมดนะอานนท์นะเธอเป็นคนที่มีบุญอันได้สั่งสมไว้แล้วนะเธอจงหมั่นปฏิบัติบำเพ็ญเพียรเถิดไม่ช้าเธอก็จะ ถึงความดับสิ้นไปแห่งอาสวะ นะอาสวะก็คือกิเลสที่มีอยู่นั่นเอง นะครับพระองค์ก็ได้ตรัสนะสรรเสริญนะครับพระอานนท์อีกว่าเป็นยอดเขาเรียกว่าพุทธอุปถากนะครับก็คือเป็นผู้ที่รับใช้ปฏิบัตินะที่ พระเจ้ายกย่องเป็นอย่างยิ่ง ขณะที่พระองค์ประดับประทับจำพรรษาอยู่ที่เวลุคามใกล้เมืองเวสลีแคว้นวัชีนั้นต่อเสด็จดับขันธ์หนึ่งวันนะ ตามที่บอกไว้ได้เสวยอุกรวัฏวะเนี่ยพระองค์ก็ประชวร นะหนักเลยก็จะมีอาการท้องเสียถ่ายเป็นเลือดนะแล้วก็ขาดน้ำอย่างรุนแรงแต่พระองค์ก็ทรงอดกลั้นครับเพื่อมุ่งหน้าไปยังเมืองกุสินาราครับประทับณป่าสาระเพื่อเสด็จดับขันธ์ที่นั่น นะครับในคราวนั้นครับพระองค์ก็มีปัจฉิมโอวาทนะเป็นครั้งสุดท้ายให้กับเหล่าสาวกทั้งหมดเลย นะครับว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราขอบอกเธอทั้งหลายสังขารทั้งปวงมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา พวกเธอจงทำประโยชน์ตนเองและประโยชน์ของผู้อื่นให้สมบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิด นะครับอันนี้จัดว่าเป็นปัจฉิมโอวาทคือคำสั่งสอนครั้งสุดท้ายของพระเจ้า นะครับจากนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จดับขันธนิพพานครับใต้ต้นสาระ นะครับณบริเวณสาระวโนทยานครับของเหล่ากษัตริย์หรือมัลละกษัตริย์เมืองกุสินาราแคว้นมัลละครับในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกซึ่งรวมพระชนได้แปดสิบพรรษา นะครับอันนั้นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการ ปรินิพพานครับเราไปดูเรื่องที่ห้ากันต่อการถวายพระเพลิงครับอันนี้เป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนซึ่งเราก็ได้อธิบายไปแล้วในเรื่องของสังเวชนียสถานสถานที่ถวายพระเพลิงนั้นที่ไหนเดี๋ยวเรามาเรียนกัน นะการวันถวายพระเพลิงเพิ่งผ่านไปเมื่อไม่กี่วันมันมานั่นเองเป็นวันคล้ายเนอะก็คือวันอัฐมีบูชาครับวันอัฐมีบูชาเป็นวันถวายพระเพลิงครับพระพุทธศีละนะ นะเนื่องด้วยอัฐมีคือวันแรมแปดค่ำเดือนแห่งวิสาขะคือเดือนหกนั่นเองเป็นวันที่ถือว่าตรงกับวันถวายพระเพลิงพระพุทธศีละของพระเจ้า นะครับครับเขาบอกว่ามาถึงวันนี้เราพุทธศาสนิกชนบางส่วนเนี่ยก็จะทำความเคารพนะพระองค์เนี่ยโดยการประกอบพิธีบูชานะครับ นะในสถานที่ต่างๆนะครับพอหลังจากนั้นครับ พอครั้นรุ่ง ในวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดมรกษัตริย์ต่างๆเนี่ยกษัตริย์ทั้งหมดเลย นะได้อัญเชิญพระพุทธศีละเนี่ยของพระเจ้าเนี่ยไปยังพระนครครับนะครับไปให้ประชาชนได้กราบไหว้แล้วก็เอาไปประดิษฐานที่มกุฏพันธะ พระเจดีย์นะครับเพื่อจะถวายพระเพลิงนั่นเอง เอ่อพวกมลกษัตริย์ก็เลยมีข้อสงสัยนะตรัสถามพระอานนท์เถระว่าเราจะปฏิบัติเช่นไรนะปฏิบัติเช่นไรต่อพระเจ้านะในเรื่องของพระสรีระเนี่ย พระอานนท์ก็เลยบอกว่าให้ปฏิบัติเช่นเดียวกับพระจักรพรรดิคือกษัตริย์ทั้งหลายนั่นแหละโดยใช้ คู่ผ้าขาวใหม่นั่นลิจามีนะ ใช้คู่ผ้าขาวใหม่ห่อพระสรีระและซับด้วยสำลีและห่อด้วยผ้าขาวใหม่ชั้นหนึ่งนะซับด้วยสำลีจนครบห้าร้อยชั้น นะครับนะครบห้าร้อยชั้นนะเหมือนมัมมี่เลยล่ะ จะ <laughs> ได้จากนั้นเลยแล้วก็อัญเชิญลงในหีบเหล็กปิดฝาประดิษฐานบนจิตกาธานจิตกาธานคือเชิงตะกอนนั่นเอง นะครับซึ่งเป็นเชิงตะกอนที่ทำด้วยไม้หอมล้วนๆเลย นะครับ ตอนนี้ครับ ขนาดนั้นน่ะก่อนที่จะทำการเผาเนี่ย พระมหากัสสปะเนี่ยไม่อยู่ครับ พระอานนท์นั้นนะครับรวมทั้งพระ พระมหากษัตริย์มัลละกษัตริย์ทั้งหลาย นะครับได้เชิญพระพุทธศิระเนี่ย นะขึ้นบนเชิงตะกอนนะครับหรือจิตตกาธาเนี่ยนะครับ เพื่อเตรียมตัวจะถวายพระเพลิงนะครับปรากฏว่าพระมหากัสสปะครับยังเดินทางมาไม่ถึงเพราะว่าท่านนั้นอยู่อยู่ที่ปาวานครกำลังจะเดินทางมาถึงที่มัคคุคันธเจดีย์แต่ยังมาไม่ถึง เรามัลลกษัตริย์ก็เลยให้ทำการเขาเรียกว่าถวายพระเพลิงเลยแต่ปรากฏว่าครับเหตุการณ์มันอัศจรรย์ขึ้นนะครับการถวายพระเพลิงครั้งนั้นไม่สำเร็จผลก็คือจุดไฟไม่ติดครับพระอานนท์ก็เลยบอกว่า เอางี้เอางี้รอก่อนนะรอให้พระมหากัสสปะเนี่ยซึ่งเป็นพระเถระ ที่ที่เขาเรียกว่าที่มีคนเลื่อมใสศรัทธานะครับมาถึงก่อน นะครับเราค่อยจะมีการถวายพระเพลิง เมื่อพระมหากัสสปะเดินทางมาถึงครับพร้อมกับภิกษุจำนวนห้าร้อยองค์ด้วยกันห้าร้อยรูปนะก็มาถวายบังคมพระพุทธสรีระนะครับเสร็จแล้วก็ ก็เรียกว่าก็ไปคำนับ เสร็จเดินเวียนเทียน นะครับเวียนเทียนรอบ พระโลงศพนะครับ เป็นเหตุที่อัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือ ไฟได้เกิดลุกขึ้นมาเองนะครับเผาพระพุทธศิระนะครับ ทั้งหมดเลยทั้งจิต จิตกาธานก็คือเชิงตะกอนครับ นะครับเมื่อไฟมอดไหม้เสร็จแล้วส่วนที่เหลือจากพระเพลิงเผาไหม้ในครั้งนั้นก็คือจะมีพระอิฐก็คือกระดูกพระเกศาก็ผมพระโลมาก็ขนพระนขาก็เล็บพระทันก็ฟัน นะ อันนี้ก็คือที่เหลือหรือเหลืออยู่นะฮะแล้วก็ยังมีผ้าคู่ห่อพระสรีระอีกคู่หนึ่ง นะเป็นเครื่องห่อพระบรมสารีริกธาตุที่เหลืออยู่นะไม่ได้มอดไหม้ไปกับ กองไฟกองนั้นนะครับอันนี้คือน่าอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับต่อไปครับหลังจากที่ได้ถวายพระเพลิงไปแล้วนะครับก็จะมีการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุหรือเท่ากระดูกของพระเจ้า นะครับก็บอกว่าเมื่อเสร็จสิ้นจากการถวายพระเพลิงแล้วนะครับพวกมลกษัตริย์ทั้งหลายก็นำสุคนทวลีสุคนทวลีก็คือน้ำหอมที่ต่างๆไปดับจิตกถา ก็คือดับไฟที่เชิงตะกอนก็เพื่อให้มันทำไมครับให้มันหมดความร้อน นะครับ นะ แล้วก็อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐานไว้ณสันทาคานะครับศาลาภายในพระนคร นะแล้วก็ให้มีทหาร นะรักษานะครับรายล้อมภายในพระนครอย่างแข็งแรงมั่นคงก็คือกลัวว่าจะมีคนมาขโมยหรือมาแย่งแล้วก็ทำการสักการะบูชานะครับตลอดจนมีพระมโหสถฉลองพระบรมสารีริกธาตุอย่างมโหฬารเลยตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน นะครับ แล้วพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยแจกให้ใครบ้างอ่าครับพระบรมสารีริกธาตุนั้นแจกให้กับบรรดากษัตริย์นะครับคือพวกมลกษัตริย์ทั้งเจ็ดนครนั่นเองแต่ นะครับเดี๋ยวไปดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นผู้ครองเจ็ดนครมีใครบ้างครับไปดูเลยครับคือพระเจ้าชาติศัตรู นะครับ ผมต่อไปก็คือกษัตริย์ อะไรครับลิชวีนะครับแล้วก็ต่อด้วยสากยกษัตริย์นะครับสากยกษัตริย์ก็คือตระกูลของพระเจ้าสุโธทนะนั่นเองแล้วก็ทูลกษัตริย์นะครับ แล้วก็ต่อด้วย โกริยะกษัตริย์ก็คือตระกูลของอ่า นะฝ่ายเสด็จแม่นะครับประการที่หกนะครับกษัตริย์ก็คือพวกมลกษัตริย์ก็คือพวกกษัตริย์ที่อยู่รายรอบแล้วก็ ประการที่เจ็ดครับพวกมหาพราหมณ์นี่คือ ที่กษัตริย์ทั้งเจ็ดนครที่จะได้รับส่วนแบ่งแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ไม่เป็นแบบนั้นเลยครับ กษัตริย์เมืองต่างๆทราบครับก็อยากจะได้ นะ ทราบปีศาจในการถวายพระพระเพลิงพระพุทธวีระเนี่ย นะก็อยากจะได้ก็ได้ส่งทูตนะครับนะเชิญราชสาร นะครับพร้อมทั้งกองทัพมายังมลกษัตริย์ทั้งหลายเพื่อขอแบ่งพระบรมศรีพระบรมสารีริกธาตุแต่พวกมลกษัตริย์ไม่ยอมครับจึงทำให้เกิดสงครามเกือบนะเกือบจะเกิดสงครามขึ้น นะกล่าวฝ่ายครับ โทนพราหมณ์ครับ ฝ่ายโทนพราหมณ์ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ครับเป็นพราหมณ์ผู้ใหญ่ที่มีคนเคารพนับถือพวกกษัตริย์นับถือแล้วก็เป็นเป็นพราหมณ์ที่มีปัญญาสามารถชาญฉลาดนะมีถ้อยคำที่เชื่อถือของคนทั่วไปนะครับก็เข้าไปเขาเรียกว่าเข้าไปห้ามการวิวาท นะครับเพื่อให้สงบลง นะไอ้คำพูดนั้นว่าไงครับอ่า เอ่อทนพราหมณ์นั้นบอกว่าขอพระมหาราชทั้งเจ้าทั้งหลายเนี่ยทรงฟังข้าพเจ้า สมเด็จพระพุทธองค์ทรงเป็นสรณะที่พึ่งแห่งเราทั้งหลายพระองค์เป็นขันติวาท นะครับ กล่าวสรรเสริญความอดทนอดกลั้นต่อทุกข์และกำลังแห่งกิเลสการจะถือเอาพระบรมสารีริกธาตุเป็นเหตุแล้วเนี่ยและทำการประหารต่อสู้กันด้วยศัสตราวุธเนี่ยจนเป็นสงครามขึ้นมาเนี่ยมันไม่ดีไม่งามเลยแต่ข้าแต่พระองค์เนี่ยผู้เจริญ นะขอบรรดาเจ้านครทั้งหลายจงพร้อมใจกันแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยออกเป็นแปดส่วนเท่ากัน นะ แล้วก็ให้นำเอาพระสถูปเนี่ยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไปแพร่หลายไปทั่วทิศนะจะให้สำเร็จประโยชน์แก่ความสุขแก่นิรสัตว์สิ้นกาลนานปรากฏว่าเรา ทำไมครับกษัตริย์ทั้งหลายเมื่อได้ยินนะก็ทรงเห็นชอบแล้วก็ให้โทนพราหมณ์เนี่ยเป็นผู้แบ่ง นะพระพุทธศีระหรือพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย นะครับของพระเจ้าออกเป็นทั้งหมดแปดส่วนด้วยกัน นะครับ เอ่ออีกเรื่องหนึ่งนั้นเราได้เรียนกันไปแล้วนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับสังเวชนียสถานนะสี่ตำบลซึ่งครูจะไม่ขอพูดอีกนะครับเพราะว่าจะทำให้เกิดการเสียเวลานะเราไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับเอ่อกิจกรรมที่สองนะครับเราจะให้นักเรียนนั้นทำเอง นะครับกิจกรรมที่สองก็ง่ายหน้าที่สิบห้านักเรียนเปิดหน้าที่สิบห้าเลยครับกิจกรรมที่สองพุทธประวัตินักเรียนทำเองครับข้อที่หนึ่งนะครับเอาช้อยครับกขกง นะจอทั้งห้าช้อยเนี่ยมาใส่ให้ตรงความหมาย นะยากไหมไม่ยาก นะครับก็ดูตามสไลด์นะ PowerPoint ที่ให้ไปข้อสองแล้วครับนะข้อสองนั้นก็คือให้นักเรียนเรียนไปแล้วครับสังเวชนียสถานสี่ ในรูปเนี่ย นะมันเกี่ยวกับอะไร นะชื่อว่าอะไรมีความสำคัญอย่างไร นะครับนักเรียนกลับไปดูสไลด์เดิมนะหรือในหนังสือก็มีง่ายๆครับหน้าที่สิบหกไม่ต้องทำครับ นะหน้าที่สิบหกไม่ทำนะไปทำหน้าที่สิบเจ็ด สิบแปดเลย สิบเจ็ด สิบแปดนั้นเป็นช้อยสิบข้อครับหน้าสิบเจ็ด ห้าข้อนะไปสี่ข้อนะครับแล้วก็หน้าสิบแปดนั้นอยู่หกข้อรวมหมดสิบข้อเพราะฉะนั้นการบ้านจะมีทั้งหมดสามข้อด้วยกัน นะครับข้อหนึ่งข้อสองแล้วก็แบบทดสอบท้ายเรื่อง นะครับเอาละครับเรื่องของพุทธประวัตินะจริงๆแล้วมันเรื่องยาวกว่านี้ครับนักเรียนแต่เนื่องจากว่าการอัดเนี่ยคลิปเนี่ยตรงนี้มันใช้เวลาไม่นานครับนะใช้นานไม่ได้พอใช้นานไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหาการตัดภาพไม่สวยหรือเสียงอะไรต่างๆเนี่ยนะถ้าในชั่วโมงแล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายนะครับให้พวกเรานั้นได้ ฟังอีกครั้งหนึ่งเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันเรื่องของมรรคษัตริย์อะไรต่างๆหรือการถวายพระพุทธศิระนะครับพระมหากัสสปะทำไมถึงถึงถึงเกิดขึ้นเหตุการณ์เกิดขึ้นพอมหามหากัสสปะมาถึงแล้วเนี่ยพระเพลิงเนี่ยที่จุดครั้งแรกมันไม่ติดแต่พระมหากัสสปะเมื่อถวายพระบรมศพแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยไฟเกิดลุกขึ้นเอง มันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์แล้วมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในขณะที่พระเพลิงกำลังลุกท่วมพระพุทธสรีระ นะครับมันมีอะไรอีกเยอะที่ครูอยากจะเล่าให้พวกเราฟังกันโอเคนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราค่อยติดตามกันในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบายเอามือหายอ๋ออย่างนี้ดีกว่า